ไอ้ไม้
เอ้าไม่ตีเลยอ่ะ
นี่คือการเล่นก่อนแข่ง
ไอ้ลุง ไอ้ใหญ่
เครียดแล้วเครียด ปวดหัวเลย
ไอ้ไม้
เครียดเลยเครียดเลย
งงงงงง
ไอ้เหี้ยไหม
อย่าทุ่มนะอย่าทุ่มนะ
รู้
เฮ้ยตีคนสุดท้ายมึงต้องบอกคนสุดท้ายด้วย
งง
ไอ้โต้ง
ก็ต้องทายกู
ใครวะ
ลงเล่นแหละ
ไอ้ตอน ไอ้ออฟ ใครวะ เอ๊ะ ใครวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโต้ง
โอ้ย
ไม่ได้
ใครวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่บอกไม่บอก
ไม่
จะไปดูในนั้นได้
ไม่บอกเดี๋ยวอยู่ในกล้องนะ
ไม่รู้
ดูในกล้องเลย
เอาตอบให้
มึงไง นี่ไอ้โต้ง
ที่หมาย
ไม่ได้
เฉียดไปเฉียดมา
คนนี้
อุ้ยพี่ออฟ ไอ้โต้ง ไอ้ใครวะ พี่ออฟ
อ้าว
เอาไอ้
เป็นนานเป็นน้อยๆแต่เป็นนาน
ตอน
อ้าว ทำไมอย่างนี้รู้อ่ะ
ไอ้ตอนหัวเหรอ
ไปดิ ตีดิ
มันจะรู้น้ำหนักมือว่ะ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
กูรู้แล้วใครเมื่อกี้
เขารู้กันหมดแล้ว
ไอ้โต้ง
มึงก็รู้อยู่
พี่ไก่ใครก็ไม่ถูก
นี่เหล่เฮ้ยนี่เหล่อะ
กันเลยเนี่ย แหวน
พร้อมกันอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ไอ้หนุ่ม
หัวเราะเขาหลายทีแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
ไอ้ตาเลือดไอ้ตาเลือดนี่ไงวะ
พี่โต้ง
ลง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 เฉียวเลยหนึ่งสองสาม
พี่โต้ง
โดนมึงไอ้บ้า
มีสองสุดท้ายเฮ้ยไม่เอาเล่นตบรวมงั้น
ถ้าตบรวมต้องโดนสองคนเอาใหม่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 เพราะถ้าตบรวม
มึงง้าง
ได้อะเข้าใจป่ะ
ก็
ลงเลย
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ถ้าตบรวม
ง้างมือเลยง้างมือเลยไม่ได้งง
อันหนึ่งสองสามโบ๊ะ
พี่สอน
ไม่ได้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 
มันไม่มี
ไม่ได้กล้องไม่ได้ดูได้
กล้องนี้เดี๋ยวมึงมาเช็คดูได้
ไม่ใช่ถ้าตบรวมกันถ้าทายถูกคนนึงคนนั้นก็โดนไม่เป็นไร
มันมีวงจรปิดมึงมาเช็คดูได้
อะไรเนี่ย
คนมึงติดมือ เฮ้ยมึงดิไม่ได้ด้วยไม่เยอะกว่าคนตีเอาดิตีดิตีดิ ตีเออโอ้โหบ้องหู พี่ไหม
ไอ้ลุงไม่ก้ม
โอ้ย
โอ้ย เดี๋ยว
ยังไม่ทันตบ
จริงๆเลย
นี่ไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่เอาถ่ายแล้วก็ลงดิ
ตายแล้วลงดิ
ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้ปอน
บอลเดี๋ยวไม่ไกลดู
เฮ้ย โอ้ยเก่งใจกันจังเลยไอ้เหี้ย
ตัว
มึงคิดว่า
นานจังวะ ไอ้หนุ่ม
พี่
ยังไม่
หัวสั้น
สะใจอะเหรอเนี่ย
ยังไม่ค่อยโดน
อ๋อเราว่ามันไม่ค่อยโดนไง
เรายังไม่ค่อยโดนไอ้เหี้ยนึกเลย
เอาโดน เฮ้ยไม่ได้
ใช่ใช่
กล้องมีกล้องมี
กูไม่มิดเลย
โอ้ยแรงจริง
โอ้ เครียด
แรงจริง
เครียด อยู่ล็อกไปนะไอ้ ต้มเลยต้ม
โดนมาก
หนุ่ม
พี่เหล่พี่เหล่
มันมองเห็นได้ไอ้เหี้ย
พี่ออฟ
พูดมากนะ
ไอ้ยังไงวะ
เอาหัวนี่มุดพื้นด้วย
โดนเฮ้ยพี่บอกถ้าทายคนลงสองเนี่ยจะตีสองคน
ก็อีกตี
มึงก็ตีเหมือนกันมันตี
เอากับพี่
มึงก็ต้องลงด้วย
มันถ่ายพี่
โอ้โห มือหรือตีไหม
เจอถ่ายด้วย
โอ้โหอย่างนั้นตีเลย
มากอุ้ยคอ
ใช้ขี้หัวไม่ได้
สอน
เจ็บเลยเจ็บบ้านตั้งหัวไม่ได้
พี่ปอนไม่กล้าตบมากลัวโดนอีกอ่ะกาก
อุ้ยไอ้บอล มอง อุ้ยชัดแจ๋วไอ้โต้ง ไอ้ออฟ
อีนี่กูไม่ตัวหรอก
ตีนี่ ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวกูไม่ตัวหลอกเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ตัวหลอก
ไอ้หนุ่ม ไอ้โต้ง
รอไปหลายอะ
โตตลอดอ่ะอย่างนานอ่ะ ไอ้บอล
เออหลงต่อไม่นั่งกับพวกของ
ให้บอกกันลงต่อ
เฮ้ยไปดิ
ไม่เห็น
สอน
มันมีน้ำหนักมือไว้สอนเลยรู้เลยอ่ะ
ไอ้หลอกมันตีเบา มันเป็นคน
เอา
ไม่ตาเขานะมึงไอ้ปอนมึงไม่ค่อยตีมึงตีดิ
เอาตะวันไหวเอาตะวันไหว
เอาต้องตีตรง
เน้นใครตบมันหนัก
ไอ้หนุ่ม หนักเอาให้หนักให้หนัก พี่บอล
ตลอดนะครับ ถึงกูหลอกกูค่อยหลอก
หลอกใช่ไหมโอ้โห
ไอ้ไม้
โอ้ยจริงน่าจะรู้เรื่องอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ไอ้เหี้ย
มันไม่รู้จริงเลย
มันเพิ่งตีว่าโดนมัน
เฮ้ยพี่เล่พี่เล่โอ้ปิดเลย
ตบเจ็ดเจ็ด
เช็ดเช็ดเช็ด
ไม้
เยี่ยม
มึงโดนนานแน่
โอ้ยพี่อ๊อฟ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
นี่กูตีไปขนาดนี้มันรู้ถ้ากูตีมันรู้ทันทีเลย
ลุงเล่ไอ้ชิบหาย
ปิดแล้วหรือกูปิดเตรียมกูปิดให้แหละ
พี่สอน
โอ้ยโดนอีก ใครเลยก้มเลยมือลีลา
ฮะ
ไอ้ลุง
ไอ้บอมตีมึงไม่ค่อยตี
เฮ้ยปิดดิ
โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ค่อยตีอันนี้
ไอ้ลุง
หนักแน่น
โง่ชิบหาย
ตบหัวเขาเรียกตบหัวรูปหลัง
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ลุง
มึงจำได้เมื่อกี้มันจะเคอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เจ้าเห็นเห็นนี่อ่ะไม่ได้กล้องได้เลยเนี่ย เห็นเห็นนี่อ่ะ
พี่ต้อง
มึงเรียนมึงเรียน
เฮ้ยอย่าเกมนี่โอ้
หัวเกมเลยต้องโดน
พี่ไม้
ไม่ใช่
นี่
ก็ไป พี่ต้อง
คนนี้
โอ้โห
เขาบอกดีนักเกก เก็บอีโต้ง
ใช่
ต้อง
ไม่ใช่
พี่ไม้
ต่อมึงต่อ
พี่ไม้
ไม่ใช่ไม่ตั้งเฉยๆไม่ได้อันนี้ไม่แกล้งเลยดูในกล้องได้อะเขาแกล้ง
ไอ้เนี่ยนะมันไม่ได้เต้น
ยาวแบบนั้นดิ
ใครวะ
เกมเนี่ยโอ้
นี่เราไอ้ว่าแล้ว
มึงเสือกมาเขกเขาก่อน มึงเสือกมาเขกเขาก่อน
ดันน้ำล่อง
น้ำร่องเขกเลย เอ๊ะทำไรสติเอ็มไอแล้วอ่ะ ปิดปิด
บอลดีดิบอล
เขาอะไร
พี่บอล
พี่ต้อง
เฮ้ย
ยินดีไม่ค่อยเอาดิ
พี่ออฟ ตายง่ายจังเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้โอ้โอ้ใคร
เจ็บเปล่า
โอ้เจ็บ
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมึงเฮ้ยอะไรเฮ้ย
จะเลิกได้ต่อเมื่อเราไม่โดนแล้ว
พี่สอน
แย้งอยู่ที่เดียว
พี่อ๊อฟอ้าว ถึงไปพูดอย่างนั้นจะหมายเขาก็รู้เลย
เอ้ยปิดโอ้ยดู
โอ้โหไม่เคยเลย
กูไม่เกี่ยว ทำไมกูไม่เกี่ยวกูตบเล่น เฮ้ย มึงจะเลิกกระทางได้หนุ่มมึงโดนแล้ว
ไอ้ไม้เลยเนี่ย ไอ้ไม้
มึงไม่เลิกอะตอนนี้อะมึงไม่เลิกอะ
ไม่เอาอะไม่เลิก
ไอ้หนุ่ม เลิก เฮ้ย ได้เนี่ย
เอ้าไอ้
โอ้โหโมฆะไม่ได้เลิก
เลิก
เลิก
ทำนี้อะ
ไอ้นี่ของจริง
กูไม่เห็นเลยมึงโดนกูเลย
เกียร์ของแท้อย่างนี้ไม่เกียร์ของแท้
แพ้เลยอ่ะ
ไม่ได้เปิดแอร์
ไม่ไง
ไม่เปิดแอร์ก็ไม่ร้อน เปิดแอร์สองแขน
จบการแข่งขัน
เจ็บหัว
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์
โวยหายเจ็บแขน
เจ็บแขนนึกว่าคุย
เราต้องมาดูกล้อง
เกียร์แตก
เราต้องมาดูความจริงกัน
ไอ้หนุ่มกูยัง
กล้อง
เดียวไม่รู้